คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับ กับรีวิวสูตรหวยหลังออกนะครับ เพื่อที่จะดูว่าสูตรไหนที่เราจะนำเอาไปใช้ต่อนะครับ เรามาดูนะครับของบุตรเศรษฐีของหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะครับ ตรงกับวันจันทร์นะในงวดที่ผ่านมามันออกศูนย์ สาม เจ็ดกับเก้าห้าใช่ไหมครับที่เราดูใน YouTube ที่ผมลงไว้ให้นะ ศูนย์ สาม เจ็ดมีสาม เจ็ดไหมสาม เจ็ดไม่มีครับมีเก้าห้าครับ นี่เก้าห้าครับตัวนี้ เก้าห้านะครับไม่มีการลบไม่มีการอะไรนะ เพราะสูตร YouTube แล้วก็ลงอยู่โจงๆไม่มีการแก้ไขครับเก้าห้าครับ เข้ามาตรงๆครับ อันนี้เป็นสูตรของบุตรเศรษฐีนะต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ รีวิวสูตรของสูตรต่างๆนะครับที่แยกเป็นหลักนะครับ อันนี้ในส่วนของร้อยบนครับหลักร้อยบนนะ วิ่งร้อยบนนะครับสิบห้างวด เอ่อมันออกข้างบนออกศูนย์ สาม เจ็ดใช่ป่ะหลักร้อยบนอ่ะอันนี้เราปรับปรุงนะครับ นี่เราปรับปรุงนะครับถ้ามันไม่เข้าเลขศูนย์ก็คือเราดูตามหลักไปก่อนนะครับเด่นร้อยบน เด่นร้อยนะครับเรามาดูเป็นหลักๆนะครับร้อยบนนะครับร้อยบนศูนย์ สาม เจ็ดใช่ปะ ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ดนี้มีเลขศูนย์ไหมไม่มีอันนี้ อันนี้ไม่เข้านะครับเราปรับปรุงนะครับอันนี้ร้อยบนเฉยๆชื่อสูตรร้อยบนเฉยๆเข้ามายี่สิบงวดนี่ครับมีร้อยบนตรงนี้ นะครับเลขศูนย์เข้ามาในหลักร้อยบนเดินมายี่สิบงวดแล้วครับเราดูสูตรอื่นเราปรับปรุงนะ ต่อมาหลักสิบบนครับเลขสามใช่ปะศูนย์ สาม เจ็ดนี่ครับ วิ่งสิบบนเข้ามาสิบห้างวดครับสิบห้างวดนี่เลขสาม เข้ามาครับ แล้วก็สิบบนใช่ปะเลขสามนี่ครับ อันนี้เดินมาสิบนี่เป็นสิบห้างวดแล้วนะแล้วก็อันนี้สิบบน สิบเก้าลบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เข้ามานะครับ ต่อมาเด่นสิบบนเด่นสิบบนอันนี้เราปรับปรุงนะ ต่อมาครับเรามาดูนะครับ หลักหน่วยบนหลักหน่วยบนเลขอะไรเลขเจ็ดใช่ไหมเลขเจ็ดโอเคเราคำนวณเป็นหลักๆกันไป นะครับร้อยบนเลขเจ็ด อ่าหน่วยหน่วยบนหน่วยบนเลขเจ็ดนี่ไหมโอเคอันนี้เราปรับปรุงนะ อันนี้เราปรับปรุง อันนี้เราปรับปรุง นะครับอันนี้เข้ามาครับ โอเค นะครับต่อมาครับเราก็มาดูในส่วนของแต้มสองตัวบน แต้มสองตัวบน สามบวกอ่าสองบนออกสามเจ็ดใช่ปะสามเจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบก็ได้จะแต้มศูนย์นะครับนี่แต้มศูนย์นะครับเข้าในสูตรของสูตรที่สามเข้ามาสามสิบสามงวดนะครับ ต่อมาครับต่อมาแต้มสามตัวบนกันบ้าง แต้มสามตัวบนศูนย์ สาม เจ็ดใช่ปะก็ได้แต้มแต้มสิบก็คือแต้มศูนย์นี่ครับแต้มสามตัวบนเข้าดี นะครับ นี่เข้าครบเลยอันนี้เดินมายี่สิบสองงวดลบหนึ่ง สามสิบสองงวดลบสอง สิบเก้างวดลบ ลบหนึ่ง นะครับเข้ามาทั้งสามสูตรเลยถ้าเทียบก็จะดีมากนะครับ ต่อมาครับเราก็มาดูในส่วนของ เอ่อดับร้อยดับร้อยบนครับศูนย์ สาม เจ็ดก็ต้องดับเลขศูนย์นะครับ นะครับ นะครับอันนี้เป็นสูตรตลอดชีพนะต่อมาดับสิบบน ศูนย์ สาม เจ็ดอันนี้สะดุดนะครับต่อมา เลขสามครับอ่าอันนี้สะดุดไปนะครับ ต่อมาครับหลับดับหน่วยบนต้องเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมเลขเจ็ด โอเคเดินเดินดีนะครับ ต่อมาครับเราก็มาดูในส่วนของวิ่งหรือเด่นบนวิ่งหรือเด่นบนนะครับ เด่นบนศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ดนี่ครับเลขสามเข้ามา ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับ อันนี้เดินเข้ามาสามสิบสองงวดนี้เดินเข้ามาห้าสิบเจ็ดงวด เด่นบนสุดที่เด่นบนสอง นะครับก็มีเลขศูนย์ นะครับเลขสามเข้ามาสองตำแหน่ง นะครับต่อมาครับ เด่นบนสูตรที่สามเข้ามาสี่สิบห้างวดสี่สิบห้างวดสูตรที่สาม นะครับสูตรที่สามมีศูนย์ สาม เจ็ดไหมมีศูนย์เข้ามาสองตำแหน่งครับ ต่อมาครับวิ่งบนวิ่งบนอ่ะอันนี้เราปรับปรุงนะ ต่อมา เอ่อเด่นบนอ่าวิ่งบนวิ่งบนสูตรวิ่งบนดอกจันสี่ดวงนะครับสามสิบสามงวดนะครับ ศูนย์ สาม เจ็ดอันนี้มีสามมีเจ็ดนะครับ มาสองตัวบนเลยนะครับ ต่อมาครับวิ่งบนสองวิ่งบนสองวิ่งบนสอง สอง สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ดมีเลขศูนย์ กับเลขสามนะครับ ต่อมาครับ อันนี้เดินเข้ามาห้าสิบเจ็ดงวดสะดุดสองงวดนะ ต่อมาครับสูตรที่สามวิ่งบนสูตรที่สามอันนี้รู้สึกเข้ามาครบเลยศูนย์ สาม เจ็ดนี้ปังจังเลย นะครับเข้ามาสามตัวต่อมาครับวิ่งบนสูตรที่สี่วิ่งบนสี่นะครับมีเลขเจ็ด นะครับ ต่อโอเคครับ <coughs> หมื่นล้านตลอดชีพนะครับ เด่นบน นะครับ เจ็ดศูนย์ห้าแปดเก้าครับ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์เข้ามาครับ เข้ามาหลักร้อยหลัก หลักร้อยหลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับ มังกรเด่นบนตลอดชีพครับ ศูนย์สามเจ็ดใช่ปะมีศูนย์มีเจ็ดมีสามเข้ามาครบเลยครับ สุดตลอดชีพ นะครับ ต่อมาครับ ต่อมา ต่อมา อ่า ต่อมาครับ เรามาดูในสูตรของ วิ่งบนสูตรสอง วิ่งบนสูตรสอง เดินวิ่งเข้ามา สี่สิบสี่งวด สี่สิบสี่งวด วิ่งบนสูตรสอง วิ่งมา สี่สิบสี่งวด มี อ่า นี่มาครบครับ ศูนย์สามเจ็ด นะครับ สี่สิบสี่งวด ต่อมาครับ ธงชัยเด่นบน ธงชัยเด่นบนวิ่งเข้ามา ยี่สิบเจ็ดนะครับ มีเลขศูนย์ครับ โอเคนะครับ ต่อมาโชควิ่งบน สี่สิบห้า งวด โชควิ่งบน สี่สิบห้า งวด ศูนย์สามเจ็ด มีไหมศูนย์อ่ะ มีสองตำแหน่งครับ ต่อมาครับ วิ่งบนสูตรสอง วิ่งบน วิ่ง อ่ะต่อกัน โชควิ่งบนสอง วิ่งเข้ามา ยี่สิบเก้า งวด มีศูนย์ครับ ยังคงเดินเสถียรอยู่นะครับ ต่อมาครับ วิ่งบนสูตรสอง วิ่งบนสูตรสอง เดินเข้าวิ่งเข้ามา สี่สิบสี่ งวด สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ งวดลบหนึ่งนะครับ ศูนย์สามเจ็ด เข้ามาครบครับ สามตัวเลย นะครับ ต่อมาครับ เรามาดู เอ่อ เรามาดูกันในส่วนของ ข้างล่างกันบ้างนะ ข้างล่าง ข้างล่าง อ่ะ ข้างล่างออกอะไร ออก เก้าห้า ใช่ปะ ออก เก้าห้า อันนี้ข้ามไป เราปรับปรุงนะครับ เก้าห้า นะครับ อ่ะ เราปรับปรุงนะครับ อันนี้มีห้าครับ อันนี้วิ่งเข้ามา สามสิบเจ็ด งวดครับ มีห้านะครับ ต่อมาครับ สูตรวิ่งล่าง สูตรที่วิ่งล่างสูตรที่สองนะครับ มีเก้าครับ มีห้า อันนี้เข้ามาครบเลย เก้ากับห้า นะครับ โอเค นะครับ ต่อมาครับ เรามาดูในส่วนของ อ่า หลักสิบล่างนะครับ เก้าห้า มีไหม เก้าห้า ครับ สิบ หลักสิบ คือเลขเก้าใช่ไหม เลขเก้าเข้ามาครับ นี่วิ่งเข้ามา อ่า สิบล่างเข้ามา สิบเก้างวด ต่อมาเด่นสิบล่างนะครับ มีเลขเก้ามา มีเลขเก้าครับ นี่วิ่งเข้ามา สิบสี่งวดครับ อ่า เด่นสิบล่าง มีดวง มีดวงดาวกำกับด้านบนนะดูนะครับ ถ้าเทียบปุ๊บมันก็จะปรากฏตัวเลขนะครับ ต่อมาครับเด่นหน่วย อ่า หน่วยล่างครับ หน่วยล่าง อันนี้วิ่งเข้ามา ยี่สิบสี่งวด อ่า ยี่สิบงวด เก้าห้า มีห้าไหม มีห้าครับ เด่นหน่วยล่างมีไหมมีห้าไหมมีครับ ข้างล่างเดอะข้างล่างเดอะข้างล่างดีนะข้างล่างเสถียรเขาบอกเลย เทียบมันก็จะเหลือน้อยตัวนะครับ ต่อมาครับแต้มสองตัวล่างแต้มสองตัวล่าง แต้มสองตัวล่างนะครับเก้ากับห้าบวกกันเป็นสิบสี่ใช่ไหมมีสี่ไหม โอเครอปรับปรุงนะครับ สำหรับแต้มสองตัวล่าง นะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของดับล่างดับล่างตลอดชีพนะครับ ดับสิบล่างนะครับเก้าห้าโอเคโอเค สุดหนึ่งสุดสองสุดสามโอเค ดับหน่วยล่างครับดับหน่วยล่างเลขห้ามีไหมโอเคสุดหนึ่ง สุดสอง สุดสามโอเคครับ โอเคนะครับ ในข้างล่างนี้รู้สึกจะเมื่อเทียบแล้วมันจะเดินดี นะครับต่อมาเรามาดูดับ ดับสิบล่างสองตัวกันบ้าง เลขเก้าใช่ไหม เลขเก้าอันนี้มีสะดุดเล็กน้อยนะครับ ต้องเป็นเลขเก้าใช่ไหมล่ะ โอเค อันนี้ได้อยู่นะครับตามไป นะครับอันนี้เดินเข้ามาสามสิบเก้างวดนะครับสะดุดเล็กน้อย อ่าดับหน่วยล่างสองตัวดับหน่วยล่างสองตัว ดับหน่วยล่างต้องเป็นเลขห้าใช่ปะ สามสองถูกต้องครับทั้งสองอัน สี่แปดครับ ต้องสองอันนะครับ อ่ะเราก็มาดูในส่วนของ อะไรนะอ่ะนี่อีกอันนึงนะครับที่มันเข้า ตั้งสิต้องอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ส่วนของ อ่าเลขธูปพญานาคใช่ไหมครับเลขห้า เลขห้ามาบน นะครับสองเจ็ดห้าใช่ปะเลขห้ามาข้างบน นะครับแล้วก็ เลขอ่ะเลขเลขห้ามาล่างสี่เลขห้ามาล่างเลขเจ็ดมาข้างบนนะครับ ถือว่าเข้านะครับต่อมาไอ้ไข่ครับของไอ้ไข่ ไอ้ไข่เก้าห้ามาล่างตรงๆเลยเก้าห้าจับคู่เก้า เก้าแปด เก้าห้า เก้าห้าข้างล่างมานะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ สำหรับการจุดธูปในวันนี้ อันนี้มาเฉพาะข้าง อันนี้มาข้างบนหนึ่งตัวข้างล่างหนึ่งตัวนะครับ แต่ข้างล่างถ้าจับคู่นี้คงใครคงที่ได้รับได้รับพรไปก็ยินดีด้วยนะครับ อันนี้มันอันนี้มาล่างอันนี้มาบนนะครับ โอเคต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ เอ่อ ของเอ่อมหาเศรษฐีครับมหาเศรษฐีออก ออกสู่อ่าศูนย์สามเจ็ดกับเก้าห้าใช่ปะ เอ่ออันนี้มหาเศรษฐีหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่เลขรางวัลสี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้าเลขเจ็ด เลขเจ็ดมาข้างบน นะครับ เอ่อเลขเลขเจ็ดมาเลขเจ็ดเข้านะครับเข้าวินนะครับ ส่วนลำดูซิมีเจ็ดสามเจ็ดไหม สามเจ็ดไม่มีมีเก้าห้าครับ มีเก้าห้าไหม เก้าห้านี่มีครับมีเก้าห้าตรงนี้นะครับ เก้าห้า ครับมีเก้ากับห้า นะครับ แต่เจ็ดมาข้างเจ็ดมาข้างบน นะครับส่วนโอเค นะครับ อันนี้เป็นสูตรของมหาเศรษฐีครับ ก็สูตรโบราณเข้า บนตรงๆทั้งสองทั้งสองอันเลยนะเก้าห้าเห็นไหมครับ แล้วก็อีกอันของก็เป็นเก้าห้าใช่ไหมที่เข้าโอเคของบุตรเศรษฐี นะครับก็แสดงความยินดีสำหรับคนที่ได้รับโชคด้วยนะครับก็กดติดตามเอาไว้นะครับก็จะได้เห็นในทุกสูตรแล้วก็นำเอาไปเทียบเปรียบเทียบกันนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ